สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอาจารย์หนุ่มสุพงษ์เจล่านะครับ ก็วันนี้นะครับ ไปซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งมา เรียกกันว่าไม้เซลฟี่ ไม้เซลฟี่ก็คือไม้ถ่ายรูปนั่นเองนะครับ ดูจากหน้ากล่องเห็นไหมฮะ เขาจะเหน็บโทรศัพท์ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองโดยที่ไม่ต้อง รบกวนคนอื่นเขาเพื่อให้ลำบากนะครับ ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้ออะไรหนอ โอ้โหนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ชื่อรุ่น นะครับ22อะไรนะ ประมาณนี้นะครับไอ้226อะไร2064อะไรเนี่ย นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ต่างๆนานาของเขาอะนะครับ ซึ่งเราผมอ่านไม่ออกก็แล้วกัน เพราะเรามองไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้สาธิตไปที่เมื่อกี้ลองเล่นที่ร้านแล้ว มันใช้ได้กับ iPhone มันสามารถ มีปุ่มชัตเตอร์ แล้วก็กดถ่ายรูปได้นะครับ แต่ ผมจะเอามาใช้กับนี่เลยครับ อุปกรณ์ของผมก็คือ โทรศัพท์มือถือ dtac นะครับ Joey Jet 2 ลองดูไหม เรามาแกะกันก่อนเลยครับ โอ้โห นะครับ มาแกะกันก่อนเลยฮึบ ผมต้องใช้มือเดียวนะครับ เพราะอีกมือหนึ่งเนี่ยจับกล้องอยู่ ออกมาแล้วครับ สี ฮึบ นะครับ โอ้ มีสายอะไรด้วย นี่คือสายที่เอาไว้เสียบ นะครับ เขาบอกว่าสายตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่า มันจะสำคัญต่อการควบคุมการถ่ายรูป คือปุ่มที่อยู่ตรงด้ามนี้ นะครับ เรียกว่าปุ่มชัตเตอร์ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวล็อกโทรศัพท์ ทำงานยังไงครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็คือ แกนหมุนนะครับ หมุนทำไมอ่ะ หมุนทำไมอ่ะเรามาหมุนกันดีกว่า นะครับ มาหมุนกันนะครับ แกนหมุนนี่หมุนทำอะไรเอ่ย มานะครับ เราลองมาหมุนกัน นะครับ มาหมุนกันเลย อ๋อ ก็แกนหมุนนี่เอาไว้ล็อกนะครับ เอาไว้ล็อกไม่ให้มันโยกไปโยกมานะครับ โยกซ้ายโยกขวาเนี่ยนะครับแกนหมุนเนี่ยมันจะช่วยได้ ก็คือพอปรับระดับได้ที่แล้ว เราก็ ล็อกเลย ปั๊บ โชะ นี่คราวนี้ ไม้เราจะไปยังไงก็ มันไม่สั่นแล้วล่ะนะครับ รองรับน้ำหนักได้ ผมว่าน่าจะได้เยอะนะ เพราะว่าดูจาก ตัว ที่หนีบโทรศัพท์แล้ว มันก็เป็นฟองน้ำซึ่งก็ไม่ทำให้โทรศัพท์ของคุณเป็นรอยอย่างแน่นอน แล้วมันสามารถยืดได้นะครับคุณผู้ชม เราจะมาลองยืดกันให้ดู นะครับ นะครับ อันนี้คือ ต้องขออภัยนะครับ คุณผู้ชมที่เป็นคนปกตินะฮะ นี่สามารถยืดได้ขนาดนี้เลย คือคนปกติอาจจะเคยเห็นแล้วแหละ แต่ว่าผมก็ยังแปลกๆกับคนตาบอดอย่างพวกเราใช้ทำไม นะครับ แต่เอามาเล่นสนุกๆให้ดูนะครับ อ่ะนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไป นะครับ เพราะว่าตรงนี้ครับ พี่น้องครับ ตรงนี้เราสามารถยืดออกมาได้ ตามความกว้างของโทรศัพท์นะครับนี่เห็นไหม โอ้ยล่วงไปแล้วนะครับ
เครือข่าย ใช้งานได้
มันล่วงลงไปละ มันสามารถยืดได้ครับ ตามหน้าจอความกว้าง หรือว่าบางคนอาจจะ ใช้แบบแนวตั้งก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะประมาณว่าใช้แนวนอนซะส่วนใหญ่ เพราะแนวนอนมันจะเท่นะฮะ ตามความคิดของผมผมชอบใช้แนวนอนจะเท่กว่า นี่ไงฮะ ใส่เข้าไปละ
ตรวจ 18:50
นะครับ หรือถ้าเราไม่พอดีเราก็อย่างนี้ ขยับมัน อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ หรือว่าดันเข้าไปอีกหน่อย โอเคนะครับ
หน้าแรก แสดงรายการที่1
นะครับ
2จาก2
โอเค โทรศัพท์ตาบอดก็จะมีเสียงประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จสรรพในการติดตั้งนะครับ แต่สายนี้ล่ะ เขาบอกว่า สายเนี้ย ลักษณะแจ็คมันจะเป็น 3.5 นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เสียบตรงช่องหูฟังนะครับ ของ สมาร์ทโฟนนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราเสียบตรงช่องหูฟังไปแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้
ระดับเสียงเรียกเข้าไม่ สำคัญทั้งหมด
นะครับ จะทำให้มันสามารถ control ได้นะครับ ก็คือ control ในการถ่ายรูปได้นั่นเองนะครับ เรามาลองกันดีกว่าไหม นะครับ เรามาลองกันดีกว่า นะครับ ได้ไม่ได้ ดีไม่ดี นะครับ เรามาลองกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตยืดมันเลยนะครับ นี่มันยืดได้ด้วยนะครับ ยืดได้เยอะด้วยแหละนะครับ ผมยืดนิดหน่อยเอง ให้คุณผู้ชมได้เห็น นะครับ
กล้องถ่ายรูป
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 ขณะนี้เปิดเส้น
โอเค นะครับ เราจะลองถ่ายดูนะครับ เราจะลองถ่ายดูนะครับคุณผู้ชม 1 2 3 1 2 3 มันก็ถ่ายได้นะครับ มันก็ถ่ายได้นะ ครับ อันนี้ถือว่าเป็น ของเล่นครับ <laughs> ของเล่นของผมเพิ่งซื้อมาใหม่เมื่อกี้นี้ ราคา 190 บาท โอเคครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชม คอมเมนต์มาด้วยก็ดีเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ